สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประชาธิปัตย์มีหน้าหงาย เปิดมุมมองประชาชนทำไม ประชาธิปัตย์พ่ายเลือกตั้งนครศรีธรรมราช โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิดาโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดา ได้เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่อง ทำไม พรรคประชาธิปัตย์พ่ายเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราช โดยได้ทำการสำรวจระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม ปี หกสี่ จากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคใต้ กระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด หน่วยตัวอย่าง เกี่ยวกับสาเหตุที่พรรคประชาธิปัตย์พ่ายเลือกตั้งซ่อมจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการสำรวจเมื่อถามประชาชนถึงสาเหตุที่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สี่สิบหกจุดหกสอง ระบุว่าประชาชนเบื่อไม่ชอบวิธีการดำเนินงานทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ รองลงมาร้อยละ สิบแปดจุดห้าสาม ระบุว่ากระแสผลงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในภาคใต้ทำให้พรรคพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้งร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ระบุว่ากระแสผลงานนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ในภาคใต้ยังไม่แข็งแกร่งเพียงพอ ร้อยละ สิบสามจุดห้าเก้า ระบุว่าประชาชนชอบวิธีการดำเนินงานทางการเมืองของพรรคพลังประชารัฐมากกว่า ร้อยละ สิบจุดแปดหก ระบุว่าพรรคพลังประชารัฐกำหนดยุทธศาสตร์การหาเสียงได้ดีกว่าพรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดสอง ระบุว่าประชาชนชอบผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐมากกว่าผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ สามจุดสี่สอง ระบุว่าพรรคพลังประชารัฐทุ่มเทในการหาเสียงมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ สองจุดเจ็ดสาม ระบุว่าพรรคกล้าแย่งฐานคะแนนเสียงไปจากพรรคประชาธิปัตย์ ร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์หก ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นเวทีหาเสียงครั้งแรกทำให้พรรคพลังประชารัฐชนะการเลือกตั้ง ร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่า พรรคพลังประชารัฐบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงชนะการเลือกตั้ง และร้อยละ สองจุดสองแปด ระบุว่าไม่ทราบไม่แน่ใจไม่ตอบ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ควรจะทำเพื่อให้ภาคใต้ยังคงเป็นฐานเสียงหลักของพรรค พบว่าส่วนใหญ่ร้อยละ สี่สิบห้าจุดเก้าสี่ ระบุว่าสส อดีตสส และว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคควรลงพื้นที่ดูแลประชาชนให้มากขึ้น รองลงมาร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดสามแปด ระบุว่าผู้บริหารพรรคควรทุ่มเทและแสดงผลงานให้เด่นชัดมากขึ้น ร้อยละ สามสิบสามจุดแปดหก ระบุว่า พรรคควรปรับวิธีการดำเนินงานและยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรค ร้อยละ เก้าจุดเจ็ดสอง ระบุว่าควรเปลี่ยนหัวหน้าพรรค ร้อยละ เจ็ดจุดหกเจ็ด ระบุว่าควรเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรค ร้อยละ สี่จุดศูนย์สอง ระบุว่าพรรคควรไปเป็นฝ่ายค้านสักระยะหนึ่งเพื่อเพิ่มบทบาททางการเมืองและสร้างผลงาน ร้อยละ สองจุดเจ็ดสาม ระบุว่าควรเปลี่ยนเลขาธิการพรรค และร้อยละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ระบุว่าไม่ทราบ ไม่แน่ใจไม่ตอบ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มันล้มเหลวในการดูแลประชาชนมานานแล้ว ตอนนี้เขาคงเริ่มตาสว่างกันหมดแล้วแหละ เบื่อประชาธิปัตย์แล้วไปเลือกพลังประชารัฐนี่นะ ไม่ใช่ละมั้งครับ เขาชอบกล้วยมากกว่ามั้ง ที่คนใต้เบื่อพรรคประชาธิปัตย์ เพราะไม่มีผลงาน ดีแต่พูดและพอเลือกตั้งเสร็จก็หายหัวไปเลย จะเห็นอีกครั้งตอนเลือกตั้งยังไงล่ะ พลังประชารัฐก็ไม่ต่างจากประชาธิปัตย์หนักกว่าด้วย รอรับความชิบหายในเร็ววันนี้ เมื่อรู้ว่าแมลงสาบจะสูญพันธุ์ก็ตั้งอสุรกาย สายเขียวมารองรับมันคิดว่าประชาชนโง่ได้ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ ไม่น่าใช่ไม่ชอบประชาธิปัตย์พรรคอื่นก็มีแต่น่าจะเป็นเพราะโครงการประชานิยมที่แจกแจกแจกมากกว่า พรรคเก่าแก่ไม่ใช่เก่าลายครามนะ แต่เก่าสนิมเขรอะ ประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐผลงานเพื่อประชาชนสองพรรคเหมือนกันเป๊ะๆไม่เห็นผลงานดีเลย มีแต่โกงทั้งนั้น เล่นการเมืองนอกเกมเล่นการเมืองโดยการหลอกพาคนลงถนน ตลอดกับร่วมมือกับทหารยึดอำนาจประชาชน เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองขวางการเลือกตั้ง ไม่สนใจปากท้องประชาชน ในพื้นที่ภาคใต้ไม่เคยดูแล รับปากกับประชาชน แต่ทำไม่ได้สักเรื่อง ตราบใดที่มีหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันสูญพันธุ์แน่ ประชาธิปัตย์ยังไงก็ไม่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล เพราะเข้ากับพรรคอื่นๆไม่ได้เลย งานนี้มีหนาวแน่ ประชาธิปัตย์ถือไพ่เหนือกว่า สามารถพลิกกลับมาชนะพลังประชารัฐได้ เหมือนงานนี้จะพ่าย แต่ยังไม่แพ้เสียทีเดียว สำหรับประชาธิปัตย์ เมื่อเกมการเมืองยังมีให้เล่นกันอีกหลายกระดาน ถ้าเป็นไพ่ก็ต้องถือว่ายังเล่นได้อีกหลายหน้า เมื่อวันนี้ประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคอันดับที่สามในพรรคร่วมรัฐบาล เพิ่งเสียที่นั่งสสนครศรีธรรมราช เขตที่สามให้กับพรรคพลังประชารัฐไปหมาดๆ แม้ในใจจะกระทบแต่ที่สุดแล้ว จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคต้องยิ้มสู้ โดยเฉพาะต้องยิ้มให้ได้เมื่อต้องพบหน้ากับบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ประกาศชัดเจนว่าสนามเลือกตั้งเมืองคอน เขตที่สามใครๆก็ลงได้ เพราะเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพทางประชาธิปไตย จะหวานอมขมกลืนมากแค่ไหนแต่การอยู่ร่วมรัฐนาวา ในรัฐบาลของบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังทอดยาวอีกไกล จนกว่าการยุบสภาจะมาถึง แม้วันนี้ประชาธิปัตย์จะเหลือที่นั่ง ห้าสิบเอ็ด สส แม้วันนี้ประชาธิปัตย์ยังต้องรบรากันเอง อันสืบเนื่องมาจากการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีระหว่างกลุ่มก๊วนการเมืองกันเองภายในพรรค หรือแม้แต่การเปิดดีลลับกับพรรคภูมิใจไทย ที่ได้กลายเป็นพรรคอันดับสองไปแล้ว ในพรรคร่วมรัฐบาล ก็ยังต้องรอความชัดเจนว่าการเจรจาว่าด้วยเรื่องของการสลับกระทรวง ทั้งสองพรรคจะวินวินกันทุกฝ่ายจริงหรือไม่ ทั้งนี้ก็อย่างที่เกริ่นเหมือนจะพ่ายแต่เกมในช็อตต่อไป ใช่ว่าประชาธิปัตย์จะแพ้ ไร้อำนาจในการต่อรองกับพรรคใหญ่ อย่างพลังประชารัฐ ทว่ากระดานหน้าใหม่ที่จะถูกขับเคลื่อนจากนี้เป็นต้นไป จะอยู่ที่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อผ่านพ้นวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปี หกสี่ ภายหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยต่อคำร้องกรณีปัญหาเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของรัฐสภาในการเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของสมาชิกรัฐสภาไปแล้ว เพราะไม่ว่าคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาในทางใด แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป คือกระบวนการขั้นตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญจะยังคงเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะล่าช้าออกไป หรือแม้แต่จะต้องกลับไปผ่านด่านหินอีกกี่ด่านก็ตาม แต่สุดท้ายแล้ว การแก้รัฐธรรมนูญคือเกมที่บีบให้ทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาลต้องเล่น ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวนอกสภา โดยม็อบราษฎร หรือการกลับมารวมพลังขยับรอบใหม่ของพรรคฝ่ายค้าน ทั้งหกพรรค และนั่นย่อมหมายรวมถึงประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ชูธงเรื่อง การแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตั้งแต่การหาเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และนำมาใช้เป็นเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐจนเกิดเป็นประยุทธ์ สองทับหนึ่ง จะต้องถูกบีบให้แสดงท่าทีทางใดทางหนึ่ง ดังนั้นเมื่อการแก้รัฐธรรมนูญจะถึงคราวต้องวนกลับมาเพื่อกลายเป็นเงื่อนไขกดดันรัฐบาลให้ต้องแก้รัฐธรรมนูญตามเสียงเรียกร้องจากม็อบราษฎรที่เคลื่อนไหวอยู่นอกสภา และยังถือเป็นหนึ่งในสามข้อเรียกร้องต่อรัฐบาล คู่ขนานไปกับแรงกดดันในสภาที่จะไม่ได้มีแค่ หก พรรคฝ่ายค้าน เหมือนที่เคยผ่านมาอีกต่อไปแล้วเท่านั้น เมื่อกระแสแก้รัฐธรรมนูญสวิงกลับมาโหมกระพือรุนแรงอีกเมื่อใด เมื่อนั้นโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะลุกขึ้นชูธงในเรื่องดังกล่าวยิ่งมีมากเท่านั้น และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คืออย่าลืมว่าพรรคการเมืองใดที่ยึดจุดยืนว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งฉบับประชาชนมากเท่าใด จะยิ่งกลายเป็นฝ่ายถือแต้มต่อพลิกกลับมากดดันพรรคพลังประชารัฐได้มากเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ Post Today และสยามรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี